ข้าแต่เทพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยานด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้อยู่ในครองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณี ประพฤติผ่านทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้ากรุงพระมหานครศรีอโยธยากับเมืองหงสาวดีขาดไมตรีจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากาลปาวสาน
หลังจากที่พระมหาอุปราชามังสามเกียรติได้ทำอุบายร้ายหวังลอบปลงพระชนต่อพระนเรศวรณเมืองแคลงโดยส่งพระยาเกียรติและพระยารามสองพระยามรมาดำเนินการ หากแต่สองพระยามรคิดสำนึกบุญคุณครั้งอดีตที่พระนเรศวรเคยมีต่อตนจึงขยายความลับนี้โดยนำความบอกผ่านมายังพระมหาเถรคันฉ่องทำให้พระนเรศวรประกาศไม่ขึ้นตรงต่อหงสาวดีอีกต่อไปและตัดสินใจยกทัพพร้อมครัวไทยที่พม่ากวาดต้อนไปแต่ก่อนและชาวมอญที่เมืองแคลงให้อพยพกลับกรุงศรีอยุธยา พระนเรศวรลอบพบกับมณีจันทร์หญิงคนสนิทมาตั้งแต่สมัยที่พระนเรศวรประทับอยู่หงสาวดีโดยมณีจันทร์นั้นเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระสุพรรณกัลยาพระพี่นางของตนเพื่อส่งข่าวหวังพาพระสุพรรณกัลยาและมณีจันทร์กลับไปอยู่กรุงศรีอยุธยาด้วยกัน
หม่อมฉันใคร่ห่วงพระองค์ยิ่งนัก มีเสียงร่ำลือในกลุ่มมอญว่าพระมหาอุปราชทรงคิดทุรยศ จะลอบปลงพระชนทูลกระหม่อม
เจ้าไม่ต้องวิตกไปหรอก ข้าล่วงรู้แผนทรยศทั้งหมดนี้แล้ว เจ้า ควรจะเป็นห่วงพระพี่นางเถอะ
พระองค์มีพระประสงค์จะให้หม่อมฉันทำฉันใด
เจ้าจงเร่งเข้าไปกราบบังคมทูลให้เสด็จมาที่นี่ในค่ำคืนนี้
หม่อมฉันจะเร่งเข้าไปกราบบังคมทูลบัดเดี๋ยวนี้เลยเพคะ
พระสุพรรณกัลยา พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชหรือเจ้าฟ้าสองแควและเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสครั้งเมื่อพระนางทรงมีพระชันษา 17 ปีพระบิดาได้ถวายพระสุพรรณกัลยาแก่พระเจ้าบุเรงนองไปเป็นพระมเหสีเล็กณกรุงหงสาวดี
พระนเรศให้หม่อมฉันมาทูลเชิญพระองค์กลับกรุงศรีอยุธยาด้วยกันไหมคะ ข้ามิอาจจากหงสาโดยเสด็จด้วยพระนเรศได้หรอกมณีจันทร์ เหตุใดเล่าเพคะ เจ้าก็รู้ว่าข้ามีลูกอ่อน หากจะพาไปพร้อมกับทัพพระนเรศก็จะถ่วงทางถอยเป็นภาระ พระองค์จะเพลี่ยงพล้ำศัตรูได้ หากข้าทิ้งพระราชบุตรไว้ไม่พาไปด้วยเล่า ก็ไม่รู้จะเกิดพยันอันตรายกล้ำกลายประการใด แต่หากพระองค์และพระโอรสจะยังคงประทับอยู่ในหงสาต่อสืบไปก็จะต้องราชภัยพ่ออยู่หัวเป็นแน่แท้ เป็นกรรมเป็นเวรของข้า ที่จะต้องมาเป็นตัวประกันแทนพระองค์ดำข้าหาได้อาลัยกับโชคชะตาของตัวเองไม่ ขอเพียงชีวิตข้าและลูกข้า แลกได้ด้วยชีวิตพระองค์ดำ ข้าก็ตายตาหลับแล้ว เจ้าจงนำปิ่นปักเกล้านี้ไปถวายพระนเรศ แล้วกราบบังคมทูลว่าข้าไม่อาจตามกลับอโยธยาด้วยได้ เจ้าจงตามไปกับพระนเรศแล้วคอยดูแลพระองค์เหมือนกับที่เจ้าเคยดูแลข้า เพคะ
เมื่อพระสุพรรณกัลยาไม่ปรารถนาจะเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาด้วยพระนเรศวรจึงต้องจำยอมทิ้งพระสุพรรณกัลยาไว้ที่เมืองหงสาวดีและเร่งจัดทัพพาเหล่าทหารครัวไทยและครัวมอญมุ่งหน้าสู่แม่น้ำสโตงจนความนี้ถึงหูของสุรกรรมมา ขุนทหารคู่ใจของพระเจ้านันทบุเรที่ขณะนั้นกำลังทำศึกอยู่กับอังวะปล่อยให้พระมหาอุปราชามังกยอชวาบุตรชายอยู่สำเร็จราชการแทนณกรุงหงสาวดีสุรกรรมมาจึงต้องเร่งเข้าเฝ้าพระมหาอุปราชามังกยอชวาเพื่อแจ้งข่าวสำคัญนี้
มาเร็วจากเมืองแคลงแจ้งว่าสมเด็จพระนเรศเจ้าฟ้าสองแควเร่งถอนทัพหลวงกับอโยธยา
แล้วพระยาเกียรติและพระยารามเล่า
สองพระยามีชื่อบัดนี้แปรพักไปอยู่กับพระนเรศแล้ว เลโคไทยมอนเดินทางมุ่งตรงไปยังแม่น้ำสโตง นี่ต้องรอกันอีกสักกี่มื้อกี่ยามพระองค์จึงจะทรงยกทัพออกติดตามทัพพระนเรศ
ฟังเราสุรกันมา อุปนิขิตของข้าแจ้งว่าพระนเรศลอบเสริมกำลังทัพหลวงมา2 ราตรี บัดนี้กองกำลังข้างอยุธยาเห็นจะไม่มากพอที่จะเข้าล้อมหงสาเราได้ การที่อยุธยาจะถอยทัพจึงเป็นอุบายศึกทั้งเพ
เห็นทีท่านต้องกลพระนเรศแล้วอุบายเพิ่มพลถอนทัพใช้มาตั้งแต่ยุคจีนฮั่นแตกเป็นสามแผ่นดินใหญ่ท่านไม่เห็นเป็นจริงเป็นจัง
อย่าบังอาจมาสั่งสอนข้า ข้าก็เจนจัดในพิชัยสงครามสามก๊กไม่เป็นรองใคร ครั้งนี้พระนเรศคิดซ้อนกลเป็นหลายชั้น หวังให้พม่ารามันเราประมาทเชิง หลงพัดตามไป เราเป็นจอมทัพถืออาญาสิทธิ์ หากผู้ใดไม่ฟังบัญชา เราจะลงอาญามันผู้นั้นให้สิ้น
ทัพหน้าของพระนเรศคงจะล่วงถึงฝั่งแม่น้ำสตงภายในราตรีนี้แล้ว อีกไม่เกิน2 ราตรีก็จะสร้างสะพานแพได้แล้วเสร็จเมื่อนั้นเราคงสิ้นหนทางคุมตัวพระนเรศ รออีกไม่ช้ามหาอุปราชจะเห็นจริงดังคำเรา สุรกัมมา
ทัพพระนเรศวรรีบเร่งเดินทางเพื่อให้พ้นเขตแดนหงสาวดีจนถึงแม่น้ำสโตงเหล่าทหารครัวไทยและครัวมอญเร่งผูกแพสร้างสะพานเพื่อใช้เดินทางข้ามแม่น้ำสโตงกลับสู่กรุงศรีอยุธยา
พวกรามันมาถึงแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พวกเราต่างหากเล่าพระยาท้ายน้ำ
พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาเร็วมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่ นั่นน่ะนายกขึ้นมาหน่อย
เอา เร่งฝีเท้ากันหน่อยให้คนแก่กับผู้หญิงนำไปก่อนไป ไปเร็ว
ออกยาเสนาพิมุก เจ้ากับทหารของเจ้าจงเตรียมการให้พร้อม เมื่อพวกเราข้ามสะพานกลับครบทุกคนแล้ว เราจะระเบิดสะพาน พระพุทธเจ้าค่ะ
พระนเรศวรได้ทำการกวาดต้อนครัวไทยและครัวมอญกว่าหมื่นเศษข้ามแม่น้ำสะโตงล่วงหน้าไปก่อนได้สำเร็จส่วนพระองค์ทรงคุมกองทัพยกตามมาข้างหลังระหว่างเดินทัพกลับสุรกรรมมาได้แต่งทัพติดตามมาทันกันที่แม่น้ำสะโตง
ระเบิดสะพาน
กองทัพของสุรกรรมมาไม่สามารถข้ามแม่น้ำตามพระนเรศวรมาได้สุรกรรมมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจึงได้สั่งทหารระดมยิงด้วยปืนทุกชนิดที่มีส่วนพระนเรศวรก็รับสั่งให้ทหารเอาปืนหามแล่นปืนนกสับคาบชุดระดมยิงตอบโต้แต่แม่น้ำสะโตงนั้นช่างกว้างใหญ่เกินกว่ากำลังปืนของทั้งสองฝ่ายจะข้ามไปถึงดูทีศึกครานี้จะยืดเยื้อ
พระองค์ควรจะหลบให้พ้นวิถีกระสุนปืนใหญ่พระพุทธเจ้าค่ะ จะปลอดภัยอันตรายกว่า
ยิง ยิงไปอย่าหยุด ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มหาบพิตรเคยเห็นเครื่องสาบตาวุธ ที่พ่ออยู่หัวบาเยงนองนำกลับมา แต่อโยธยาศรีรามเทพนคร มหาบพิตรใคร่สัมผัสจับต้องหมด แต่อาตมาห้ามไว้ เนื่องด้วยขณะนั้นบารมีพระองค์ยังไม่ถึง บัดนี้ บารมีพระองค์เพิ่มพูนถึงที่พระจักรพรรดิราชแล้ว จงนำเครื่องสาบตาทั้งหลายนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ในราชการอโยธยาเถิด
ทุกคนฟังเรา หงสาคงจะคอยท่ากว่านันทบุเรงกลับมาจากอังวะ ทำให้เราพอมีเวลาถอยคืนอโยธยา จากนั้น ทัพหงสาวดีทั้งหมด จะระดมเข้าตีอโยธยา ศึกอโยธยากับหงสาจะเริ่มแต่บัดนั้น เราเร่งฝีเท้ากลับอโยธยากันเถิด ยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก
พระนเรศวรทรงพระแสงปืนนกสับยาว9 คืบจากอีกฝั่งของแม่น้ำสโตงที่มีความกว้างกว่า 400 เมตร กระสุนถูกสุรกรรมมาเสียชีวิตทันที พระแสงปืนนี้ได้นามปรากฏต่อมาว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตงนับเป็นพระแสงศาสตราวุธกู้แผ่นดินที่ถูกจารึกลงประวัติศาสตร์ชาติไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่วีรกรรมยิงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตง หงสาวดีได้เพียรส่งกองทัพเข้ามาหลายครั้งแต่ก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาตีแตกพ่ายไปทุกครั้ง ต่อมาเมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต พระนเรศวรได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 มีพระชนมายุได้ 35 พรรษา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนเรศวร พระมหากษัตริยราชชาตินักรบ ผู้กอบกู้เอกราชแผ่นดิน แห่งกรุงศรีอยุธยา
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับพ่อแสงมือต้นข้ามแม่น้ำสะโต สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับโต๊ะกระจายไกลแว